ขอเสียงคนโสดนะครับ มามา มันตกมันเก็บราพวกเราทุกมือไทยมันก่อนระถ้วยไปทั้งแต่เมื่อผู้เช่าเข้าสีเขากันหอง ลงไปในงานมันดังสะพานสลังข้างเงินก่อนไอ้สะโทกสะถูกพื้นที่เสียเขาแท้ๆละ เขาคงสีคันเขาคงสีย่องจุดกองคนเยาะเราแต่สีเห็นกันโลดบอกว่าอยากขึ้นภาพที่บาดเจยให้สุขให้สันมันเอาบุญเอลสะเด้อจำไว้ในคืนสวรรค์สั้นได้อื่นไอในเด้อยามเด้อมีแห่งคืนฮอนไอในเด้อยามเธอกอดกันกับข้า ให้คืนหอดหัวเก่า ที่เคยอยากตอกเศร้าตอกแรง อาเอิญไอแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่ถึงพยายามเธอมีแห่ เจ้าว่าเงินหนาหน้าตากาลอบ้านหลังพ่อวางใจน้องมันแก่บ้างบางดึกเงินเขาป่วยมันกะเล็กแหวง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากกับการแสดงกินตับเจ้าจนสอดแค่กินเจ้าจังแม่นซาแลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดงมีเฮียลืมไอ้ใดได้ขึ้นสวรรค์สั้นใดอื่นไอ้ในเดือนยามเธอมีแห้งขึ้นออนไอในเดือน ยามเธอกอดกันกับข้า ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดโซ่กันแล้ว อาเอิญไอ้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาวเอิญชื่อไอ้เบาๆในเดือนละยามเธอมีแห่ ผมก็โดนสู่เขาเด้อกินทอดไอเด้อ ยามเธอละกอดกันกับข้า ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดโซ่กันแล้ว อาเอิญไอเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่เดือระยามเธอมีแฟนเจ้าบ้านเงินหนาหน้าตากะรอบ้านหลังเขาวางใจน้องมันแก่บ้างมันดึกเงินเขาป่วยมันกะเล็กแหวง เงินนายบ่หนาหน้าตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงนางกินตับเจ้าจนสอดแจ้งกินเจ้าจังแม่นสะแลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดงมีเฮียลืมไอแดงแดงขึ้นสวรรค์นะสันได้อื่นไอในเดือนยามเรือมีแห้งคุณทอนไอในเดือนยามเธอละกอดกันกับข้า ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดสู้กันแล้ว อาอื่นไอแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญชื่อไอเบาๆแน่เดือละยามเธอมีแห่ เรียกชื่อไอเบาๆแน่เดือยามเธอมีแห่
ครับโอ้แม่โจอะไรอะไรเหลียงเออเฮ้อเหมือนพระแต่ไม่ใช่พระ
หลวงพ่อ
โมแมน
อีหยังล่ะ
โตเกียวมิวสิก
โอ้แม่นี่ลีน่ะ
เออยังเหลืองคักเหลืองแน่คัก
ปานเลี้ยงเออเฮอว่าเป็นบักอื้อ
บ่เลี้ยงจังไดเขามาตามคอนเสียบเมี่ยงขอนแก่น
คอนเสียงว่าจังไหน
ดอกคูณเสียงแค้นกับเหลืองคือยังดอกคูณอยู่แล้วคุณพี่
โอ้โหสุดยอดมาก
ของเขากับมีสโลแกนด้วยกันเนี่ย
สโลแกนว่าอะไรเงี้ย
ว่าจังไหนก่อนเหรอ
ฮะ
เอาที่เจ้าตั้งไว้ไหนก่อน
อันไหน
เอาบ่เห็นบ่แมนบ่มีว่าทำไม
บ่เสือกะจะขวมจะไก่
แมนไม่
ไข่อ้อ
ไข่อ้อครับพี่น้อง
อันนี้ก็นึงนักแสดงได้พี่น้องเนี่ย
ไหนเขาเห็นหนังกันเหรอเฮ้ย
นี่ ฮะ
เฮ้ยเห็นหนังกันเนี่ย
ไอ้เฮ้ย
อ๋อ
เขาเจ้ากำลังหมอบมาไล่หมอบมาไล่หมอบมาไล่ FC เพิ่นหลาย FC เพิ่นหลาย
หลายแห้งครับ
ไหนพูดอันนี้พูดอะไรนี่
เอ้ย
โอ้ยกล้องพ่อพญาเสื่องตัวนี้
โอ้ย
แม่นบอกเป็นว่าคนนี้บิ๊ก
แม่นครับผม
อันพ่อพญาหำเขี้ยวนี่ดิ
บอกพญาหำเขี้ยวพญาเสื่อง
พญาเสื่อง
อ๋อ
เง่าเง่าต่อเง่าไผ่เง่ากันรุ่นนี้
เขาเอิญฮะ
อันเนี้ยพญาเสริงและอันเนี้ยพญาอะไรครับเนี่ย
ครับให้ เสริงคือกันนะแต่ว่ามันไม่มีสระเอิงเป็นเซิงฮะ
สุดยอดมากครับโตเกียวมิวสิกมาสร้างความสุขให้พี่ให้น้อง
โอ้ เร็วมาก
ยังไม่ทันได้กลับได้แม่นบ่
แมนครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีเซอร์ไพรส์อีกอยู่
ยัง อ้าว
โตเกียวมิวสิกร่วมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์มีโชว์พิเศษในค่ำคืนนี้ระหว่างโตเกียวมิวสิกกับใครเอ่ยนะ
โอ้ เอาไป โอ้
รอรุ่นกัน
มีเป็นบอนี่
รอรุ่นกัน
ตั๋วบอ
บ่ตัวบ่ตัว
บอตั๋ว
แล้วก็นะฮะโตเกียวมิวสิกพี่น้องอยากให้มาอีกบ่ครับ อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอีกบ่ครับ เจอกันอีก28มิถุนาปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งครับ
ครับผมที่นี่ใช่ไหมครับ ที่ไหนฮะ
น่าจะที่นี่
น่าจะนะที่นี่ขึ้นอยู่กับผอ.นะฮะ
มองเก้าตีครับพี่โจ
น่าสิมองเก่า
แมนมอเก้าบังลาโอ
แต่ว่าบอท่านได้คุยกับผอ.ดิ
้ โอ้
ผอ.ย่อมาจากเอียงเงี้ย
หัว EL
มันบ่แมนผู้อำนวยการ
โอ้ย ผู้อำนวยการบอก
แมนครับผม
MD ก็อะไรนะกรรมการผู้จัดการผอ.แสดงว่าเจ้าถนัดคำย่อไปว่าปปงแปลว่าหยัง
ปปง
แม่หยังเร็วๆเร็วๆปปง
โอ้ย โอ้ยบ่หูน้ำเหลวอหยังก่อ
ปปาเงินสด
อหยังก่อ
ปปาเงินสด
ปลาเงินสด
ปลาเงินสด
ถูกต้อง
ปปง
ปถ้าปปปนี่อะไรฮะ
เดี๋ยวไปถามผมนี่ผมมีถามเรื่อง
ถามว่า
รปภ.ย่อมาจาก
รปภ.รักษาความปลอดภัย
ลักเป็ดพระ โอ้ยบ่มีแนวตีหัวมันนะเว้ย
เออพูดแล้วแนวตีหัว
อาดเมืองไม่ได้ผู้จบมีแต่ผู้งามเนาะ
ปาดอีหล่ะ
สุดยอดมาเต็มวงจริงๆวันนี้จัดเต็ม
ปาด
สุดยอดเอ้าวิเชียรชัยเลิศตัวนี้โอ้ สุดยอดมากสุดยอดลำซิ่ง
อย่างไม่ โอ้
ปีนี้มาประจำอยู่กับน้องบิ๊กเนาะ
อะไรครับพี่
สุดยอดน้องยูริ น้องพอชรอตัวนี้สุดยอดทีมงานสุดยอดเลย
นี่คนนี่จังแม่
โอ้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
โอเค
Yes.
Sit here okay. What's your name?
My name is Annie.
ฮะ
Annie.
อันนี้โอเค My name ยาวยาวสองกำครึ่งโอเค
Yeah. Yeah. Wow. Yes, สองนะคะ ยาวอีหลีบ่
อีลีนั่นแล้ว
Up.
โอเค You please you follow me โอเค
Yes. Okay. เมียมัน
ยกยกยก
ข่อยมัวแต่เฮ็ดนม
ยกอีหล่ะ
โอเค
โทษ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 อ๋อขอโทษเวลาเพราะว่า
มันบ่ได้ร้อยแต่เกือบได้ไอเอ้ยกินมันก็ร้อยออกมากันได้เดี๋ยวนี้
เหรอ
อ๋อ
เหรอว่าไงนะครับ
น้องเขาก็จะเห็นนมมากเนี่ยโอ้ย
เหรอผอเหรอผอตอนนี้คนแน่นขนาดเลยครับผมยอดบริจาคที่คุณโจเนี่ยมอบให้น่าจะประมาณหลายแสนครับอ้าวโจผอโทรมาเร็วเร็วเร็ว
นี่วะ
เออ
ครับท่านผอโอ้ย เรียนแค่โมรู้เรื่อง